สวัสดีครับผมวันนี้มีเรื่องสำคัญนะ2เรื่องครับผมมาอัปเดตให้กับทุกท่านเนี่ยรับทราบกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยนะครับเรามาอัปเดตนิดนึงสำหรับราคาน้ำมันนะครับวันนี้วันที่2กรกฎาคม2565มีนะครับผมนะแนวโน้มการลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรอันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับสำหรับตั้งแต่หลังตี 5เป็นต้นไปนะครับในเรื่องของราคาแต่ละชนิดน้ำมันนะครับในส่วนของเรื่องที่2นะครับผมก็เป็นเรื่องในเรื่องของการเตือนภัยนะครับจากกรมอุตุพายุโซนร้อนนะครับผมชบานะฮะ41จังหวัดรวมกทมเนี่ยนะครับข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะอันนี้เดี๋ยวมาแจ้งข้อมูลกันนะสำหรับวันที่2นะครับกรกฎาคมนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจังหวัดไหนนะครับโดนผลกระทบบ้างจะได้วางแผนกันนะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับขออนุญาตเริ่มจากราคาน้ำมันนิดนึงนะครับว่ามีการปรับตัวเป็นอย่างไรแล้วนะครับขอบคุณข้อมูลจากปตท. Station ด้วยนะครับที่มีการอัปเดตราคาน้ำมันนะเทียบกันนะครับถ้าเราเทียบจากเมื่อวานนี้คือวันที่1นะเริ่มจากในเรื่องของดีเซล B20 ก่อนเลยนะครับผมก็อันนี้ราคายังเท่าเดิมก็คือลิตรละ 34.94 บาทต่อลิตรนะครับราคาน้ำมันดีเซลนะครับผมก็ยังเท่าเดิมนะครับ 34.94 บาทต่อลิตรนะครับราคาดีเซล B7 นะครับอันนี้ก็ยังเท่าเดิมนะครับ 34.94 บาทต่อลิตรเหมือนเดิมนะครับต่อมาครับน้ำมันเบนซิน E85 นะครับถ้าเทียบกับเมื่อวานเนี่ยนะครับมีลดลงมานะครับอยู่ที่40สตางค์นะครับก็อยู่ที่ 37.14 บาทต่อลิตรนะอันนี้ก็คือ E85 E20 นะครับผมก็มีการปรับตัวลงเช่นกันนะครับลดลงมา60สตางค์นะครับเหลืออยู่ที่ 43.44 บาทต่อลิตรนะครับในส่วนของนะครับแก๊สโซฮอล์91นะครับอันนี้ก็มีการปรับตัวลงมานะสำหรับวันนี้60สตางค์เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ลิตรละ 44.28 บาทต่อลิตรนะครับแก๊สโซฮอล์95ก็ปรับตัวลดลงเหมือนกันนะครับลดลงมา60สตางค์นะก็เหลืออยู่ที่ 44.55 บาทต่อลิตรนะครับผมนะราคาเบนซินนะครับผมอันนี้ก็ปรับตัวลดลง60สตางค์เหมือนกันครับเหลือลิตรละ 51.96 บาทต่อลิตรนะครับดีเซล B7 นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ 46.36 บาทต่อลิตรนะครับแล้วก็แก๊สโซฮอล์95ปรับตัวลดลงนะครับ60สตางค์นะครับก็อยู่ที่ลิตรละ 50.04 บาทต่อลิตรนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตกันนะครับผมในส่วนของวันที่2กรกฎาคม255หลังจากตี 5เป็นต้นไป ท่านก็จะได้นะครับในการเติมน้ำมันนะครับบางชนิดเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงนะ40สตางค์60สตางค์อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะก็ถือว่ามาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับในเรื่องของการเติมน้ำมันนะต่อมาครับเรามาดูในเรื่องของกรมอุตุนะครับเตือนพายุโซนร้อนชบา40จังหวัดรวมกทมนะครับมีการนะครับแจ้งว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเลยเดียวนะครับเรามาดูในส่วนของนะครับผมเกี่ยวกับการประกาศนะครับที่เกิดขึ้นสำหรับในเรื่องของพายุชบานี้นะครับประกาศฉบับนี้เนี่ยนะครับกล่าวระบุเมื่อประมาณตี 4ของวันที่1กรกฎาคมนะครับพายุโซนร้อนชบาศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูดนะครับ 17.9 องศาเหนือนะครับแล้วก็ลองจิจูดอยู่ที่ 114.2 องศาตะวันออกครับมีความเร็วลมสูงสุดนะครับใกล้ศูนย์กลางประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่2วันที่3กรกฎาคม65โดยพายุลูกนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงนะครับต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับทีนี้ในเรื่องของสิ่งที่กระทบและเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าจะมีจังหวัดนะครับที่คาดการจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับขออนุญาตเริ่มจากวันที่2กรกฎาคม65ภาคเหนือเลยก็จะมีนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกและก็เพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและก็อุบลราชธานีส่วนภาคกลางครับก็จะมีอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีรวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลด้วยภาคตะวันออกครับก็จะมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดนะครับภาคใต้ก็จะมีระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะยังไงก็นะใครที่รับทราบข้อมูลก็เตรียมตัววางแผนนะครับเดินทางออกจากบ้านนะครับก็การแจ้งเตือนให้รับทราบกันนะให้กับทุกท่านนะครับเตรียมตัวในการเดินทางสำหรับวันนี้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับผมวันนี้ก็น่าจะเป็น2เรื่องสำคัญประมาณนี้นะช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ